กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VR Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่เราจะพามาลงดันนี้เลยนะครับผมสำหรับดัน Anchor Lost Island Compass หรือว่าเข็มทิศ Awake นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ดันเข็มทิศ Awake เนี่ยผมพูดได้คำเดียวเลยว่าตอนนี้สถานการณ์มันงงงวยไปหมดเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะตอนนี้กับของนะตอนนี้ซึ่ง patch ล่าสุดเนี่ยปรับการตีบวกแล้วนะครับหินราคาแบบลงมากหินราคาลงไปเยอะมากจริงนะครับสำหรับค่าหินที่ลงไปนะครับผมประมาณนี้เลยมานะครับนี่เลยนะครับหินเม็ดหนึ่งเนี่ยตกประมาณ24นะครับสำหรับหินขาวและหินแดงเนี่ยตกประมาณ13นั่นเองครับซึ่งกิจกรรมนะตอนนี้นะครับผมการหาเงินนะตอนนี้มีกิจกรรมประมาณ2กิจกรรมที่ควบคู่กับการหา ALZ มานั่นเองซึ่งกิจกรรมแรกนะครับผมจะเป็นกิจกรรมของขุมทรัพย์ ALZ นะครับซึ่งการที่เราจะต้องเอาหินขาวนะครับ30 เม็ดมาแลก เท่าที่ผมคำนวณแล้วนะครับหินขาวกับหินแดงถ้าหินขาวจะอยู่ rate ประมาณสัก24อะไรอย่างเงี้ยนะครับแลกหินขาวคุ้มกว่าซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมว่าการที่ตอนนี้เลยนะปัจจุบันนะซื้อดาบบวก15เนี่ยจะค่อนข้างจะแพงกว่าการที่เราซื้อหินขาว30 เม็ดมาแลกเป็นเงิน ALZ นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะถูกที่สุดแล้วเท่าที่ผมคำนวณมานะครับถ้าเราจะเอา ALZ นะก็คือเอาหิน30 เม็ดเนี่ยมาแลกแต่ครับผมมันมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือจะเป็น Cabal Badge ALZ นั่นเองครับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือการที่เราจะเอา Cabal Badge ทั้งหมด5ชิ้นเนี่ยมาแลก 1M ซึ่งอันนี้มันมาตีเป็นมูลค่าเงินไม่ได้นะครับขออนุญาตไม่ชัวร์จริงๆแต่ถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมว่ามันก็แลกได้ไม่น่าเกลียดนะในมุมมองผมนะครับผมถ้าตีแล้วก็ถือว่าไม่น่าเกลียดสำหรับใครที่อยากได้ ALZ นะครับตรงนี้ก็แลกได้แต่มันคำนวณไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเก็บ Cabal Badge เอาไว้แลกแบบจอขงจอขาวหรือว่าเก็บไว้ซีซั่นหน้าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้จะทำแล้วแบบรู้สึกว่าไม่อยากเสีย Cabal Badge จะเก็บไว้ซีซั่นหน้าเนี่ยผมแนะนำเอาหินขาวไปแลกในกิจกรรมที่แล้วดีกว่านั่นเองนะครับแล้วตอนนี้ครับ Inferno Ruby เนี่ยมันจะอยู่ประมาณถูกนะค่อนข้างใช้คำว่าถูกมากๆเลยนะครับอยู่อันละแค่ประมาณ17เองถูกจริงๆนะครับซึ่งต้นทุนนะตอนนี้ที่ผมคำนวณนะครับนี่เลยค่าดันเรา1รอบเลยจะตกอยู่ที่ประมาณ140 Force Gem นั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองครับสำหรับ100รอบเข็มทิศ Awake แล้วมันจะยังกำไรอยู่หรือไม่นั่นเองขออนุญาตเก็บของแป๊บนึง ประมาณนี้เลยไป100รอบกับเข็มทิศ Awake ครับผมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยเดี๋ยว ผมรอบหนึ่งรู้สึกผมใช้เวลาเนี่ยจะประมาณสัก9นาทีกว่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ประมาณ9นาทีกว่าๆขออนุญาต setting ก่อนไปแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับเข็มทิศ Awake ทั้งหมด100รอบตอนจบว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่าแล้วเราจะมาดูกันว่าในตอนจบเนี่ยเราจะเอาหินของหินขาวไปทำอะไรดีเพื่อจะได้กำไรอะไรมากกว่าเดี๋ยวเราไปคำนวณตอนจบอีกทีนึงเองครับผมไปแล้วเราไปลุยกันเลย เปิดให้เติมแล้ว Cabal Infinite Combo กับ Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เติมเกม Cabal ราคาถูกได้รับโบนัสสูงสุดถึง 10%เติมแพ็คใหญ่ทักไลน์ Richman Shop รับส่วนลดพิเศษด้วยนะจ๊ะ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้พร้อมเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมายให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกและไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อนแบตเสื่อมโทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ 10 บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ GVIP แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 2 บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด 20 บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
และในที่สุดเราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ 100 รอบดันเข็มทิศอเวกตบมือ บอกเลยว่าหินนี่ drop เยอะมากนะ ผมพูดได้คำเดียวว่าเรามาเคลียร์ของค่อนข้างบ่อยเลยนะครับป้าเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะครับว่าเราได้หินประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือผมเก็บไปหลายละลอกแล้วนะ ผมเก็บในร้านนะครับ เยอะมากนะ ตอนนี้ครบแล้วนะครับ100 รอบนะ ที่เราได้กันมาก็ ไม่มีอะไรดีเป็นพิเศษเลยนะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ ขยะนั่นเองนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็หินจริงๆมันเยอะกว่านี้เยอะมากนะ แต่ผมฝากไว้ในราคาเนี่ย6,660,000เลข6666อันนี้คือที่เราฝากไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือที่เราฝากไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย นะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันดีกว่าว่าเราสรุปแล้วเนี่ยเราลงเนี่ยเราได้กำไรหรือว่าขาดทุนหรือเปล่านั่นเองครับผมลุยกันเลย แล้วเราก็สรุปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการลงเข็มทิศเอาไว้ทั้งหมด100 รอบนั่นเองนะครับผมอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยว เราลุกขึ้นมาเลยครับผมปริงนี่เลยนะครับผมขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับนี่เลยที่เราได้ขึ้นมานะครับผมก็คือหินแดงเนี่ยเราจะได้หมด179 เม็ดหินขาวเนี่ยเราได้480 เม็ดรวมๆกันแล้วเนี่ยเราได้หินมาทั้งหมด600 กว่าเม็ดเลยนะหินออฟ24 เม็ดนะครับใบออฟอาวุธ36 ใบครับใบออฟชุด149 ใบครับใบทหาร730แล้วก็เครื่องประดับทั้งหมดนะครับ470นั่นเองนะครับและอาจจะงงว่าเฮ้ยเครื่องประดับอะไรวะนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องประดับที่เราได้เนี่ยจริงๆมันมีหลายอย่างที่ขายได้นะมันจะตกอันละประมาณ10นะครับแต่จะมีบางอันเนี่ยขายได้100บวกๆเลยแต่ผมเนี่ยใส่ไปแค่ชิ้นละ10พอนะครับพูดง่ายๆว่าประดับเดี๋ยวใช้ได้ประมาณ47 ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เราจะได้เติบโตจากตรงนี้ด้วยนะตรงนี้เราไปยัดสมุดนี่คือเติบโตนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เวลาเราย่อยออกมานะครับผมจะได้เป็นเศษ ของ Chaos ด้วยแต่เราไม่ได้นับรวมนะครับจริงๆเศษยิบย่อยค่อนข้างเยอะนะใบทหารก็มีค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับผมสรุปแล้วนะครับอ่ะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตึงนะครับผมนี่เลยนะครับผมถ้าเราซื้อขวดเงิน 200M นะครับค่าดันเนี่ยจะอยู่ประมาณ 133 นะครับต่อ1รอบแต่ถ้าเราซื้อดาบ15เนี่ยจะอยู่ประมาณ 161 ต่อ 1 รอบซึ่งณตอนนี้นะครับผมเราซื้อขวดเงิน 200M จะถูกกว่าการซื้อดาบนั่นเองครับ ตอนนี้ใครที่จะคำนวณเนี่ยลองคำนวณดูดีๆนะครับผมเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยไม่นิดหรอกไอ้ห่าเยอะเลยนะครับบอกในคำเดียวว่าเยอะเลยนะครับ ก็คือง่ายๆว่าตอนนี้ไม่มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่เราสามารถเอาหินขาวไปแลกเนาะกิจกรรมนั้นก็ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเอาคาบาบัตไปแลกนะครับทำให้คนเนี่ยหาเงินเป็น ALZ ได้ค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็เลยเอาเงินที่มีเนี่ยไปแปลงเป็น gem โดยการไปซื้อขวด 200M มานะครับแล้วก็ตัดราคากันนะครับทำให้ตอนนี้ขวด 200M อ่ะ ค่อนข้างราคาถูกกว่านะครับผมสำหรับค่าดันนั่นเองนะครับผมเงินตอนจบเนี่ยเราได้ประมาณ90 ล้านเลยนะครับผม 527,710 ตรงนี้บอกไว้ก่อนว่าเราเอาคาบาบัสนะครับผมไปแลกนะครับถามว่าทำไมถึงไปแลกเพราะว่ามันได้เยอะมากมันได้มา400 อันนะ100 รอบจะได้มา400 อันไอ้แรกได้มัน 80M นะครับบวกกับเงินที่เราได้เนี่ยขายส่งขายเศษเนี่ย10 กว่าล้านก็คือบทสรุปแล้วจะอยู่ประมาณ90 ล้าน5แสนกว่าๆนะครับตีเป็น Force Gem เนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,596 Force Gem นะครับสรุปแล้วนะครับผมเราจะได้กำไรจากการซื้อสมมติซื้อเป็นขวด 200M แล้วกันนะครับผมขวดเงินนะครับจะได้ 5,783 ครับแต่ถ้าเราซื้อดาบบวก15เนี่ยเราจะได้ทั้งหมด 2,983 Force Gem นั่นเองครับผมตบมือ มาแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงแล้วกันนะครับเนื่องด้วยปัจจุบันนี้นะครับผมกิจยูเนี่ยมันมี2กิจนะที่ทำให้เราหา ALZ ได้มี2กิจนะครับก็คือกิจแรกเลยจะเป็นคาบาบัต ALZ นะครับก็คือตรงนี้นะครับเอาคาบาบัต5อันเนี่ยไปแลกเป็นเงิน 1M ได้นะครับผมแล้วก็กิจอีกกิจหนึ่งนะครับผมจะเป็นตรงนี้ นะครับขุมทรัพย์ ALZ นั่นเองตรงนี้นั่นเองนะครับคือตรงนี้ผมมองว่าการแลกขวด M ตรงนี้คุ้มสุดนะถ้าเราจะหา ALZ ที่คุ้มค่าที่สุดเลยก็คือการที่เราเอาอัปเกรดคอขาวเนี่ยไปแลกจะคุ้มสุดแต่ถ้าที่ผมคำนวณนะปัจจุบันสมมุติเราซื้อหินขาวในตลาดนะครับฟังดีๆนะสมมติเราซื้อหินขาวในตลาด30 เม็ดนะครับหรือจะไปซื้อขวดยา 200M เนี่ยขวดเงิน 200M เนี่ย ผมคำนวณแล้วพอๆกันเลยได้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ครับผมถ้าเราหา หินขาวเองเราจะได้กำไรเยอะที่สุดนั่นเองนะครับเหตุผลเพราะว่าเวลาเราดึงมาเนี่ยเวลาเราดึงมานะครับผมเราจะเสีย Force Gem ประมาณ23 Force Gem ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาหินขาวที่เราหาเองเนี่ยต่อให้เราไปขายเนี่ยโดนภาษีมันจะอยู่ประมาณ2 Force Gem นะครับถ้ากับว่าเราจะเหมือนเสียภาษีตรงนั้นไปนะครับทำให้ความคุ้มค่าของมันแล้วจริงๆเนี่ยก็คือการที่เราฟาร์มนะครับผมแล้วก็เอาตรงนั้นอะมาแลกตรงนี้นั่นเองใครที่เงินน้อยนะครับการหา ALZ ที่ดีที่สุดคือการที่เราฟาร์มหาหินขาว มาแลกตรงนี้จะคุ้มที่สุด ส่วนถ้าเราจะซื้อหินขาวไปซื้อขวด 200M มีค่าเท่าๆกันเท่าที่ผมคำนวณนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าหินขาวเนี่ยบางทีก็คือดีขึ้นมา 24 25 บางทีก็ลงมา 21 22 นะครับ ขวดเงินเนี่ยบางทีราคาขึ้นราคาลง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการที่เราคิดให้เป็นนะครับผมง่ายที่สุดแล้ว แต่ผมแนะนำตอนนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ง่าย ๆนะครับผมประมาณนี้ถ้าอธิบายทีนึงง่าย ๆ ถ้าสมมุติว่าผมเอาหินที่ผมได้จากรอบนี้นะครับผมมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยนะครับผมแล้วก็เอาไปลงในรอบต่อไปเนี่ยต้นทุนผมจะประหยัดไปรอบละ10 Force Gem เลยนะ ผมจะบอกให้เท่าที่ผมคำนวณมานะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการลงดันในวันนี้ ใครที่อยากให้ผมลงดันไหนสามารถพิมพ์มาบอกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแบบเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับเนื่องจาก 3 อาทิตย์แล้วเนาะเขาเอาเงิน ALZ ออกจากดันด้วยนะครับและตอนนี้ปรับการหาเงินทั้งหมดก็คือดาบเนี่ยราคาแบบผันผวนมากนะครับแล้วก็ราคาเงิน ALZ ก็ผันผวนมากเช่นเดียวกันบวกกับราคาหินก็โคตรจะผันผวนเลย เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากเห็นผมทำคลิปไหนนะครับหรือว่าดันไหนสามารถพิมพ์มาบอกได้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย จะเป็นพระคุณมากๆนะครับยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์ด้วยนะจ๊ะเล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยนะจุ้ยอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ